The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับ น้องอาร์ต
สวัสดี <laughs> สวัสดีครับพี่เนตร
โอ้โห น้องอาร์ตสุดหล่อแห่ง Shock Tonight นะฮะ
โอ้โห
ถ้าใครยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย เข้าไปดูได้เลยนะฮะ น้องอาร์ตก็เป็น ออกแนวเกาหลีเกาหลี <laughs> โอปะโอปะเออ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 แหม
โอ้โหเกาหลีเลยนะครับ
วันนี้
ครับ
น้องอาร์ตสบายดีเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม โอเค
ครับ
ยังอยู่ที่ไหนฮะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ไหนอยู่ครับ
ยังอยู่พระประแดงเหมือนเดิมครับสมุทรปราการฮะ
อา อยู่ใกล้ๆกับน้องอ๋อมแอมเมื่อกี้ป่ะฮะน้องอ๋อมแอมก็อยู่พระประแดงเมื่อกี้ฟังไหม
ครับผม
ฟังน้องเล่าไหม
ครับฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
เออ น่ากลัวนะเออเออเออ
โอ้ ไม่มีแขนด้วยฮะ
เออโอ้โฮ
ครับผม
เรื่องแรกก็ไม่มีแขน
ครับ
<chuckles> เรื่องคุณโอก็บอกว่าเออก็เป็นเหมือนผีพายอะไม่มีแขนเหมือนกันอันนี้ก็น้องอ๋อมแอมก็ไม่มีแขนอะ
อืม ครับ ครับ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม
ศาลาสยองขวัญเชิญเลยครับ
ใช่ครับศาลาสยองขวัญฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่เนตรถ้าผมพูดถึงศาลานะครับพี่เนตรนึกถึงอะไรเอ่ย
ก็ต้องนึกถึง ถ้าเป็นศาลารอรถหรือศาลาการประเรียนศาลาธรรมสังเวชก็มีอยู่ไม่กี่ศาลาเนาะ
อื ม ครับผม
เออ
แต่ว่าตอนที่ผมฟังเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นศาลาที่อยู่ในวัด
ๆอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นที่ศาลารอรถครับผม
เออ
เอองั้นผมขอเล่าเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
คือย้อนกลับไปฮะเมื่อประมาณสัก10ประมาณ10ปีได้ฮะ10กว่าปีหน่อยหนึ่งคือเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับพี่คนหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะให้ชื่ออย่างนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่งงเอาเป็นหนึ่งสองสามก็แล้วกันนะพี่เนตร
อา ครับ
คือคนที่เล่าเรื่องนี้ครับพี่เนตรเขาชื่อว่าพี่หนึ่งฮะ พี่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทครับอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ทีเนี้ยมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ตัวของพี่หนึ่งเองเนี่ยเขาก็อยากจะไปเที่ยวในช่วงของเทศกาลนะครับ
อืม
ซึ่งประจวบเหมาะกับว่าตอนนั้นเนี่ย โรงงานเขาหยุดพอดีฮะไปช่วงปีใหม่พอดี
ครับ
เขาก็เลยโทรชวนเพื่อนไปฮะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกูอยากไปเที่ยวว่ะ
อืม
เออไปเที่ยวกันหน่อยออกทริปกันไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ซึ่งก็เลยโทรไปชวนคนที่สองกับคนที่สาม
อืม
โอเคเพื่อนสองคนนี้โอเคตกลงเดี๋ยวไปกันก็มีการนัดแนะกันหาที่หาอะไรกัน จนสรุปว่าทริปในคราวนั้นนะครับพี่เนตรเขาได้ไป กางเต็นท์กันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับไปกางเต็นท์กัน
ครับ
ทีนี้ก็มีการนัดวันนัดอะไรกันครับจนเวลาเนี่ยผ่านไปฮะ จนเวลาก็ผ่านมาถึงวันนัดครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงสิ้นปีและต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านนะฮะพนักงานในออฟฟิศเนี่ย แต่ว่าบังเอิญว่าวันนั้นนะครับพี่เนตรทางคุณหนึ่งเองเนี่ย
ครับ
เขาได้รับเหมือนกับรับคำสั่งจากบอสบอกว่าเฮ้ยมันมีงานด่วนเนี่ยเข้ามา
อืม
ให้ช่วยมาทำงานให้หน่อย ทางตัวของพี่หนึ่งอะครับพี่เนตรเขาก็เลยเหมือนกับต้องมาทำงานก็เลยบอกว่าให้เพื่อนคนชื่อสองกับคนชื่อสามเนี่ย ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะขับรถตามไป
ครับ
แต่ด้วยความที่คนที่สองเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนชื่อหนึ่งเนี่ยชอบขับรถหลง ก็เลยให้คนชื่อสามเนี่ยไปที่กาญจนบุรีคนเดียวก่อนไปกางเต็นท์ไปจองที่อะไรให้เรียบร้อยก่อน
อืม
เดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะไปกับคนชื่อหนึ่งครับพี่เนตร
อืม
ก็มีการตกลงอะไรกันแบบนี้ครับก็คนชื่อสามเนี่ยก็ไปล่วงหน้าไปก่อน
ครับ
คนชื่อสองเนี่ยก็รอจนคนชื่อหนึ่งเนี่ยทำงานเสร็จ ซึ่งในวันนั้นนะครับพี่เนตรคนชื่อหนึ่งนะครับก็ทำงานจนถึงเย็นเลยฮะประมาณสัก6 โมงกว่าๆก็มีการนัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับก็คนชื่อหนึ่งเนี่ยก็ขับรถมา เพื่อที่จะมารับคนชื่อสอง พอมาถึงก็มารับกันเสร็จปุ๊บก็ขับรถเนี่ยออกไปฮะเดินทางเนี่ยออกไปที่จังหวัดกาญ
ครับ
ก็ระหว่างที่ขับมานั้นครับพี่เนตร ก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยฮะ จนเริ่มขับเข้ามาในเขตของกาญจนบุรีเนี่ยเวลาตอนนั้นก็ประมาณสัก3
อืม
ทุ่มและ3 ทุ่มกว่าๆครับ
อืม
ก็ขับรถมาครับผ่านถนนเส้นหนึ่ง ระหว่างที่กำลังขับรถมาอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่าได้ยินเสียง ปัง
เออ
เขาก็เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ รถเนี่ยก็เริ่มส่ายดิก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 เขาก็เอ้ยชัดแล้วว่ายางแตก
เออ อ๋อ
ก็เลยค่อยๆประคองรถนะครับพี่เนตรเข้ามาที่ข้างทางนะประคองเข้ามา
ครับ อืม
ก็ทั้งสองคนเนี่ยทั้งคนชื่อหนึ่งกับคนชื่อสองเนี่ยก็ลงมาดูโอ้ตายแล้วซวยจริงๆเลยยางแตก
ครับ
ทำไงอ่ะ ร้านป่ายางแถวนั้นก็ไม่มีเพราะว่าต้องนึกสภาพแถวต่างจังหวัดเนาะพี่เนตร
อืม ครับ
ก็จะมีแบบต้นไม้นะขึ้นเยอะๆเต็มไปหมดเลยแล้วบ้านคนแต่ละหลังเนี่ยก็จะอยู่ห่างกันแบบห่างเลยแหละคือห่างกันมากอ่ะ
เออ
ทีนี้เขา ทำยังไงอ่ะก็มองรอบๆไปทำไงดีวะเนี่ย ก็เลยเหมือนกับคุยกันบอกว่าเฮ้ยเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวโทรให้สามอ่ะมันเอายางมาเปลี่ยนให้
อืม
ก็ดีเหมือนกันก็เลยหยิบโทรศัพท์เนี่ยโทรไปฮะ ระหว่างที่กำลังโทรศัพท์อยู่นั้นครับก็มีการมองหารอบๆครับว่ามีบ้านใครเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ
เพื่อที่จะไปขอเขาพักหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
ปรากฏว่าพอมองไปเนี่ยมันไม่มีบ้านคน
เออ
แต่ว่าไกลๆเนี่ยที่ขับผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก100 เมตรเนี่ย มันมีศาลารอรถอยู่หลังนึง
ครับ
เปิดไฟอยู่เขาก็ เฮ้ยไปรอที่ศาลานั้นดีกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนคนชื่อสามมาแล้วค่อยออกมาหามัน
เออ
ก็โอเคก็คุยกันตกลงอะไรกันไปฮะก็โทรไปหาคนชื่อสามด้วยระหว่างทางอะนะฮะ
ครับ
ก็โทรไปก็มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างครับพี่เนตร
อืม
จนมาถึงที่ศาลาแห่งเนี้ยก็โทรเป็นสายสุดท้ายแล้วกะว่าถ้าไม่ติดก็ไม่โทรแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าคราวนี้ติด
อืม
ก็เลย บอกว่าเฮ้ยสาม มึงมาเปลี่ยนยางให้กูเลยดิกูอยู่ตรงเนี้ย ทางคนชื่อสามก็บอกว่าเฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนอ่ะบอกพิกัดหน่อยบอกจุดเด่นหรืออะไรก็ได้
เออ เออ
ซึ่งคนชื่อหนึ่งเนี่ยก็เอ้าจะบอกยังไงวะเนี่ยก็ มันไม่ได้เหมือนในกรุงเทพใช่ไหมที่มันจะมีแลนด์มาร์กอะไรที่สามารถสังเกตได้มันจะเป็นกุ้งนาเป็นป่าอะไรเงี้ย
ครับ เออ ครับ
เขาก็เอ้ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่า เพื่อนคนชื่อสามเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ มึงส่ง location มาละกันเดี๋ยวมึงปักหมุดมาแล้วเดี๋ยวกูขับตาม
อืม
location ไป ก็เอาโอเคเดี๋ยวส่ง location ก็ได้ก็มีการส่ง location เนี่ยไปในโปรแกรมแชทโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่ะพอส่งอะไรกันไปเสร็จแล้วครับทั้งสองคนเนี่ยก็เข้ามารอในศาลานะครับก็มีการคุยกันสัพเพเหระอะไรกันไปนะฮะ
ครับ
จนรู้สึกว่าคุยกันไปได้สักระยะหนึ่งครับพี่เนตร
อืม
คนชื่อหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาง่วง เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งทำงานมาใหม่ๆนะเพิ่งทำงานมาทั้งวันก็ง่วงฮะก็เลยแบบ
อืมอืม
เฮ้ยงั้นกูของงีบก่อนนะพักเอาแรงก่อนเดี๋ยวให้สามารถเนี่ยค่อยตื่นไปช่วยมันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะ
เออ
ทั้งคู่เนี่ยก็เลย นอนครับนอนหลับไปตรงศาลานั่นแหละฮะซึ่งนอนกันคนละฝั่งนะครับเหมือนรถสองแถวอะฮะคือนอนกันคนละฟากนะครับ
ครับ เออๆ
ทีนี้ด้วยความที่คนชื่อหนึ่งเนี่ยก็เพลียแล้วก็เหนื่อยฮะก็หลับไปครับหลับไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้ฮะ ปรากฏว่า รู้สึกตัวขึ้นมาครับเพราะว่ามีคนเนี่ยเหมือนกับเดินมาเป็นเสียงเท้าคนเนี่ยเดินเข้ามาในศาลานะครับ
อืม เออ
สับ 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 เขาก็เลยแบบเอ้ยสลืมสลือนึกว่าเพื่อนมาแล้วก็เลยลืมตาขึ้นมาดูฮะ
อืม
ปรากฏว่าตรงข้างหน้าเนี่ย มาเป็นยายแก่ๆคนหนึ่งครับ
เออ
เดินมาศาลา เขาก็เลยถามบอกยาย ยายจะไปไหนครับเนี่ย ยายก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยยายกำลังจะกลับบ้านเนี่ยมันบ้านยายอยู่ข้างหลังศาลาเนี่ยแหละ
ครับ
และไอ้หนุ่มเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ ทางคุณหนึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อน่ะรถผมจอดเสียอยู่ตรงนู้นนะยายพอดีรอเพื่อนเนี่ยมาเปลี่ยนยางให้
เออ
ซึ่งยายก็อ๋อโอเคระวังตัวนายหนุ่มแถวเนี้ยขโมยขโจรมันเยอะก็ดูแลตัวเองดีอ่ะ
เออ
แล้วยายเนี่ยเขาก็เลยเดินหายไปข้างหลังศาลาครับ
ครับ
พี่หนึ่งแกก็ ยายก็ไปไหนดึกๆดื่นๆมาคนเดียวไม่กลัวหรือไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับ
อืม
ระหว่างที่กำลังคุยกับยายแล้วยายก็เดินผ่านไปเนี่ยก็หยิบนาฬิกายกขึ้นมาดูครับปรากฏว่า เที่ยงคืนแล้ว
อืม
เพื่อนยังไม่มาเลย
ครับ
เขาก็เอ้า ทำไมเพื่อนไม่มาวะก็ด้วยความอยากรู้ว่าเพื่อนมันถึงไหนแล้วเนี่ยก็เลยหยิบโทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาโทร
อา
ก็เหมือนเดิมฮะพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเนี่ยก็มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างนะครับ ก็เดินออกมาทางหน้าศาลาครับเพื่อจะหาสัญญาณนะฮะ ระหว่างที่เดินออกมาเนี่ยก็มองไปเรื่อยๆครับว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหนแล้วว่าอะไรเงี้ยเผื่อจะเห็นแสงไฟของเพื่อนมาใช่ไหม
ครับ
เขาก็มองมองมองไป ปรากฏว่าเขาเห็นเพื่อนเขาเนี่ย
อา
อยู่ที่รถอยู่แล้วคือกำลังนั่งเปลี่ยนยางอยู่เลย เขาก็เอ้ยไอ้สาม คนชื่อสามที่กำลังเปลี่ยนยางนะก็เอออยู่นี่อยู่นี่ ก็มีการตะโกนทักทายกัน คนชื่อหนึ่งเนี่ยเขาก็เลย มาปลุกคนชื่อสองบอกเฮ้ยไอ้สามมันมาแล้วไปช่วยมันเปลี่ยนยางหน่อยเร็ว
ครับ เออ
ก็พากันลุกมาครับเดินมาหาคนชื่อสองฮะที่คนชื่อสามฮะที่กำลังเปลี่ยนยางอยู่เนี่ยก็มาคุยกันบอกเฮ้ยโหมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไม่เห็นปลุกกูเลย ทางคนชื่อสามเนี่ยก็บอกว่าอ๋อก็พอดีกูเห็นมึงหลับอยู่
ครับ
ก็เนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยจะไปปลุก
อืม
ก็ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเนี่ยก็เปลี่ยนยางอะไรกันไป จนเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ คนชื่อสามเนี่ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ย แล้วเมื่อกี้มึงออกมาทำไรอ่ะคุยกับใครวะได้ยินเสียงแว่วๆคนชื่อหนึ่งเนี่ยเขาเลยบอกอ๋อ
อืม เออ
คุยกับยายเนี่ยเมื่อกี้ยายเขากำลังจะเข้าบ้านเนี่ยกูยืนคุยกับยายเขา
เออ ครับ
คนชื่อสามเนี่ยเขาเลยบอกว่า ยายเหรอ ยายไหนวะ
อืม
กูเห็นมึงคุยคนเดียว
โอ้ย
คนชื่อหนึ่งก็เอ้ยมึงอำแล้วเนี่ยแหมมึงมาเห็นดึกหน่อยเนี่ยมึงอำกูแล้วเนี่ยมึงถามไอ้สองดิไอ้สองก็เห็นไอ้สองก็อยู่กับกูเนี่ย
ครับ เออ
คนชื่อสองเนี่ยก็เลยบอกว่า จริง มึงคุยกับใครวะ
อืม
กูนึกว่ามึงคุยโทรศัพท์
เออ
กูเห็นมึงยืนคุยคนเดียวอยู่ ทีนี้คนชื่อหนึ่งก็อ่ะมึงรวมหัวกันหลอกกูแล้วนะมันมึงมานี่เลยอยากรู้ใช่ไหมไปกับกูนี่แหละเดี๋ยวกูเดินพาไปดูว่าบ้านยายเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังจริงๆก็เดินพากันไปฮะด้วยความที่อยากพิสูจน์ให้เพื่อนรู้ว่ากูคุยกับยายจริงๆนะ
อืม เออ ครับ
ก็พากันเดินมาฮะตรงศาลา
อืม
ก็พอถึงศาลาเนี่ยก็มองชะเง้อเข้าไปครับพี่เนตร ปรากฏว่าข้างหลังศาลาเนี่ยมันมีบ้านคนจริงๆฮะ แต่ว่าเป็นบ้านที่เก่าๆนะครับไม่ได้เปิดไฟเป็นบ้านไม้เก่าๆเลยนะฮะเหมือนบ้านคนสมัยก่อนนะครับเก่าๆไม่มีไฟ
ครับ เออ
เขาก็เลยนั่นไงบ้านยายอยู่ข้างในนั่นน่ะ
เออ
เพื่อนสองคนนี้ก็เฮ้ย มืดขนาดนี้เนี่ยถ้ามันมีคนอยู่ทำไมเขาไม่เปิดไฟวะ
อืม
ก็ทั้งสามคนเนี่ยก็เริ่มเอแล้ว ก็จริงว่ะ ก็ทำไงอ่ะก็ระหว่างที่ชะเง้ออยู่นั้นครับพี่เนตรปรากฏว่าพอชะเง้อเนี่ย ชะเง้อไปมองเนี่ยเขาบอกว่า สายตาของเขาเนี่ย ไปเห็นโกศใส่กระดูกครับพี่เนตรตั้งอยู่หลังศาลารอรถอ่ะ
อืม เออ
เขาก็พังงาดอยู่เฮ้ย มันมาอยู่ได้ไงอ่ะ ก็เลยเพ่งมองเข้าไปฮะปรากฏว่าไอ้ตรงโกศเนี่ยมันก็จะมีรูปคนใช่ไหม
ครับ เออ
ปรากฏว่าเป็นรูปของยายคนนั้นนั่นแหละแปะอยู่
เออ
เขาก็พังงาแบบเฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยเจอแล้ววะ ระหว่างที่กำลังตกใจอยู่นั้นเนี่ยก็มีเสียง
เอ๊ย
มาจากข้างหลัง
เออ
เขาก็เลยหันไปมองค่ะทั้งสามคนน่ะปรากฏว่าเห็นยายคนนั้นเนี่ย นั่งกินเครื่องเส้นอยู่ถนนฝั่งตรงข้าม
โอ๊ย
แล้วก็หันมามองแบบ เนี่ยกำลังแบบอร่อยเลยฮะ
อืม
ทั้งสามคนเนี่ยพอเห็นก็ไม่ไหวแล้วก็วิ่งแตกกระเจิงไปวิ่งไปที่รถนะครับ
ครับ เออๆ
ซึ่งคุณหนึ่งเนี่ยวิ่งนำมาก่อนเพื่อนเลยก็วิ่ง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 มา จนมาถึงที่รถเนี่ยคุณหนึ่งก็ขึ้นคุณสองคุณสามเนี่ยก็กระโดดขึ้นไปนะครับ
เออ
เพื่อนบอกเฮ้ยหนึ่งมึงไปเลยมึงไปเลยก็สตาร์ทรถเนี่ยออกไปฮะ
ครับ
แล้วด้วยความที่คนชื่อสองเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่ายายเนี่ยตามมาหรือเปล่าเนี่ยก็หันไปดูฮะ
อืม
เขาบอกว่าในขณะที่หันไปดูเนี่ยเห็นเป็นคุณยายเนี่ยวิ่งตามมาจริงๆ
เออ โอ๊ย
แต่ว่าลักษณะของยายนะครับคือหน้าเนี่ยหันมาทางรถ
เออ
แต่ว่าตัวเนี่ยหันหลังกลับไปข้างหลังฮะ
โอ๊
แล้วก็วิ่งตามมาวิ่ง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 ตามมากวดรถมานะฮะ
ย
ซึ่งคุณสองเนี่ยก็เฮ้ยมึงเหยียบเลยเหยียบให้แรงกว่านี้เอาให้เร็วกว่านี้เหยียบเหยียบเหยียบก็โอ้โหบอกให้เพื่อนเนี่ยเร่งไปฮะ
ครับ
จนเร่งไปได้สักพักหนึ่งครับไปเจอชาวบ้านนะเขายืนอยู่ข้างทางเป็นกลุ่มใหญ่ๆเหมือนกับ
เออ เออ
เขามาหาของป่าอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเอาอุ่นใจแล้วก็เลยหักรถเนี่ยเข้าไปที่ข้างทางครับก็ลงรถมาฮะเจอลุงคนนึงเขายืนอยู่
อืมอืม
ก็เลยเข้าไปถามบอกลุงผมเจอผีผมเจอผีช่วยผมด้วยผมเจอผี
ครับ
ลุงก็บอกเฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นไปเจออะไรมาใจเย็นค่อยๆพูด
อา
ทางตัวของพี่หนึ่งเนี่ยก็เจอผีเจอผี ก็เลยมีการเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพิ่งไปเจอแบบนี้มานะที่แบบนี้แบบนี้ก็เล่าให้กับลุงคนเนี้ยฟัง
ครับ
ลุงคนนี้เขาก็เลยแบบอ่ะ เล่าเรื่องราวให้ฟังว่ามันเคยมีประวัติอะไรนะครับปรากฏว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนะครับก็เป็นบ้านของยายคนหนึ่งนั่นแหละที่อยู่หลังศาลา
อาๆ ครับ
และคุณยายคนนี้เนี่ยเขาก็จะมีนิสัยที่ชอบออกมานั่งตรงในศาลานะครับมานั่งดูรถบ้างนั่งชมวิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งครับ ทางตัวของคุณยายเนี่ยก็มานั่งที่ศาลาตามปกติเนี่ยนะฮะก็
ครับ
วันนั้นก็รู้สึกว่าจะมีวัยรุ่นเนี่ยมาจี้ยายอยากจะได้ทรัพย์สินอะไรเงี้ย
อืม
คุณยายด้วยความที่แกก็สู้อ่ะไม่ให้อ่ะ ก็เลยมีการแบบพลั้งมือฆ่าคุณยายคนนี้เสียชีวิตลงในศาลานั้นฮะ
โอ้โฮ
แล้วตอนที่คุณยายเขาเสียชีวิตนะครับพี่เนตร
เออ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเขาก็มักจะเห็นว่าคุณยายเนี่ย มานั่งอยู่บริเวณศาลาเนี่ยอยู่เป็นประจำเลยนะครับทุกคืนทุกคืนมานั่งดูนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าใครไปพักที่ศาลาตรงนั้นเนี่ยก็จะเจอคุณยายคนเนี้ยเดินมาทักทายบ่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรนะ
อืม เออ ครับ อืมๆ
ทางลุงคนนี้เขาก็เลยเล่าเรื่องราวเนี่ยให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ซึ่งในขณะที่พี่หนึ่งเนี่ยเขากำลังคุยกับลุงอยู่เนี่ยเขาก็เลยชะเง้อไปข้างหลังครับว่าเห็นกลุ่มคนเนี่ยเขาเหมือนกับหาอะไรกันอยู่ ก็เลยถามว่าเอ้าลุง แล้วลุงพาชาวบ้านเนี่ยมาหาอะไรกันน่ะ
เออ
ทางลุงก็บอกอ๋อเนี่ย พอดีมันมีรถประสบอุบัติเหตุน่ะไม่รู้ขับมายังไงอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ครับ
เนี่ยกำลังช่วยคนเก็บออกมาเนี่ยจะช่วยได้แล้วแหละ
เฮ้ย
พอพูดจบเนี่ยคุณหนึ่งก็ชะเง้อไปดูที่ด้านหลังครับปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยก็หามคนคนหนึ่งขึ้นมา
เออ เออ
ซึ่งคนคนนั้นเนี่ย เป็นเพื่อนคนที่ชื่อสามฮะพี่เนตร
เฮ้ย โอ๊ย
คือหามคนชื่อสามเนี่ยออกมาจากรถนะครับแล้วก็หิ้วหิ้วหิ้วขึ้นมาข้างทาง
เออ
ซึ่งคุณหนึ่งเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็หันไปมองหน้าคนชื่อสองนะครับ ปรากฏว่าคนชื่อสองเนี่ย ปากสั่นตัวสั่นไปหมดเลยครับ
เออ
ซึ่งคุณหนึ่งเนี่ยเขาเลยถามเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เออ
คนที่สองเนี่ยก็ตอนนั้นก็พูดไม่ได้ใจความเลยครับคือ เล่าไม่ได้อะแต่ว่าไปสืบหาภายหลังนะครับเหมือนกับเล่าให้ฟังภายหลังนะครับว่า
เออ
คือย้อนกลับไปอย่างนี้ฮะตอนที่คุณหนึ่งเนี่ยเขาปลุกคุณสองเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาจากศาลาใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เหมือนกับ เดินไปหาคุณสามเนี่ยที่กำลังเปลี่ยนยางอยู่
เออ
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยคุณสองเนี่ยจู่ๆเขาก็เห็นว่าคุณสามเนี่ยที่นั่งเปลี่ยนล้อรถอยู่เนี่ย มีเลือดออกเต็มตัวเลย
เฮ้ย
แต่เขาก็เหมือนกับเฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าวะก็เลยมีการขยี้ตาแล้วก็มองใหม่
เออ
ปรากฏว่าเฮ้ย คนชื่อสามเนี่ยไม่ได้มีเลือดอยู่แล้วก็โอเคสงสัยคงจะง่วงละมั้งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
เออ
จนในช็อตที่สองเนี่ยตอนที่วิ่งหนีผียายขึ้นรถเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าคุณหนึ่งเนี่ยวิ่งเป็นคนแรก คนชื่อสองเนี่ยวิ่งตามมา คนชื่อสามเนี่ยรั้งท้าย ปรากฏว่าคุณหนึ่งเนี่ย ขึ้นรถไปก่อนคุณสองขึ้นตาม
อืม
แต่จังหวะที่คุณสองเนี่ยขึ้นตามมาเนี่ยปรากฏว่าคุณสามเนี่ยอยู่บนรถอยู่แล้ว
อืม
เขาก็งงว่าเอ้า มึงวิ่งตามกูมานี่หว่าแล้วมึงขึ้นมาตอนไหนวะ
เออๆ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่กลัวผียายมากกว่าเนี่ยก็รีบให้เพื่อนเนี่ยขับไปเร็วๆนะครับ
เออๆ ครับ
ก็เลยเหมือนกับมีการมาคุยกันภายหลังครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนชื่อสามเนี่ย อาจจะมีจิตสุดท้ายที่อยากจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่า
อื ม
และตอนที่ขณะที่ขับรถมาอยู่นั้นเนี่ยก็มีการเกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะขับมาเร็วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
เออๆ
แต่ด้วยความที่ตัวเองก็รักเพื่อนเนาะอยากจะมาช่วยเพื่อนเนี่ยก็เลยมาช่วยเปลี่ยนยางเนี่ยให้เพื่อนก่อนนั่นเองครับพี่เนตร
อืม เออ
แล้วหลังจากที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยเขาก็เริ่มมาคุยกันว่าเอ้ยหรือว่ามันมีเหตุสังเกตเนี่ยอยู่หลายอย่างแล้วนะแต่ว่าไอ้จุดสังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ
ครับ
ตอนที่เขาเดินมาหาคนชื่อสามเนี่ยที่กำลังเปลี่ยนยางอยู่ครับพี่เนตร
อืม
เขาไม่เห็นรถคนที่สาม แต่ว่าตอนนั้นนะเขาก็ไม่เอะใจว่าเอ้ยนึกว่าเพื่อนมันอาจจะไปจอดไกลหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
แต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยถึงบางอ้อเนี่ยเขาอ๋อ เพื่อนเนี่ย รถเสียหลักไปแล้วอะไรเงี้ยส่งแต่ดวงจิตเนี่ยมาเปลี่ยนยางให้นั่นเองครับผม
อื มๆ เออ
นี่ก็เป็นเรื่องราว
โอ้โฮ
สั้นๆครับพี่เน่ประมาณนี้ครับ
สนุกมันน่ะเออแต่ที่สำคัญเนี่ยสงสารยายนะ เออจริงๆแล้วยายเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยอะ
ครับ
คือเหมือนจะมาทักทายมาแถมยังมาเตือนเราด้วยเนาะให้ระวังโจรระวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ทีเนี้ยไอ้เพื่อนเนี่ยคือเจ้าสามเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังรักเพื่อนยังคิดถึงเพื่อนยังห่วงเพื่อนก็ยังตามมาหาเพื่อนอะเนาะแต่สุดท้ายแล้วคุณยายก็วิ่งตามเนี่ยไอ้การที่วิ่งตามเนี่ยมันอาจจะตามคุณสามก็ได้อะเพราะว่าคุณสามเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆอะคุณยายเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดร้ายไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยอะเออ
ครับ ครับ ใช่ ฮะ ครับ ครับ
เขาก็นั่งของเขาอยู่ดีๆแล้วก็มาโดนปล้นโดนฆ่าตรงนั้นเนาะ แหม
ครับ
เรื่องนี้ก็เนี่ยฟังแล้วก็สนุกนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่มันเป็นจิตสุดท้ายของแต่ละคนนะครับก็ยังมีจิตที่ตัวเองก็อาจยังไม่รู้ก็ได้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว สุดท้ายก็มาช่วยเพื่อนเออมาช่วยเพื่อนแล้วก็มาเจอคุณยายแล้วก็เป็นที่มาของศาลาสยองขวัญ
ใช่ครับ สยองขวัญครับผม
เออ
อืม <chuckles>
แหม มาทุกครั้งนะน้องอาร์ตก็เหมือนเดิมนะครับสนุกเหมือนเดิมในสไตล์ของวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นก็จะเล่าประมาณนี้แหละครับก็ประมาณเนี้ยน้ำเสียงก็รูปหล่อนะครับรูปหล่อก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับในช่อง
ครับ
Shock Tonight นะครับก็มีช่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ มี Clubhouse เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ทุกวันพฤหัสกี่ทุ่มครับ
ใช่ครับทุกวันพฤหัส4 ทุ่มครับผมก็จะมีการไลฟ์สดเล่าเรื่องผีกันครับ
อืม
ถ้าใครที่ไม่มี Clubhouse นะครับก็สามารถรับชมผ่าน YouTube ได้ครับที่ช่อง Shock Tonight
ครับ
ค่ำคืนแห่งความหลอนครับพี่เนตร4 ทุ่มเป็นต้นไปครับผม
เออ เออโอ้โฮเนี่ย เรามีรายการผีดีๆนะฟังทุกวันนะต้องบอกก่อนเลยอย่างช่องพี่ใหญ่ของเราเนาะก็อย่างที่เรารู้กันก็
ครับ
The Ghost Radio วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาวันจันทร์วันอังคารก็เป็นรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนอย่างวันพุธเนี่ยก็พุธพาหลอนกับ
ครับผม ครับ
อีกช่องหนึ่งก็ของคุณหนึ่งนะครับเกียร์8 Ghost แล้วก็วันพฤหัส มีน้องอาร์ตนะฮะอย่าลืมเข้าไปดูใน Shock Tonight แล้วก็วันศุกร์นี่ก็เป็น Art Channel นะฮะของน้องต้านะของคุณอุ้มนะฮะเออพี่เนตรก็ไปเล่ามาเหมือนกันก็สนุกครบ
ครับ
สัปดาห์เลยฮะมีทุกวันเลยเออสนุกดีอ่ะ
ครับผม
เออใครที่เบื่อๆดูละครหรือไม่อยากจะดูอะไรก็อยากจะมีเพื่อนก่อนนอน ฟังไปแล้วก็ลุ้นไปแล้วก็หลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมนะฮะ
ครับ
Shock Tonight ทุกวันพฤหัส 4 ทุ่มถึงตี 2โดยประมาณ
ตี 2ครับผมครับ
เออ เออเออเออ
<chuckles>
ก็เปิด YouTube นะพิมพ์เข้าไปเลย Shock Tonight ก็เข้าไปเจอ
ครับผม
รูปหล่อๆของน้องอาร์ตนะฮะน้องอาร์ตหล่อนะฮะพี่ไปเล่าแล้วก็หมองเลยฮะเจอเสียงน้องอาร์ตเข้าไป <laughs>
<chuckles> โอ้โห ไม่เหมาะนะครับพี่เนโอ้หลายๆคนชอบครับชอบ
เออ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 
อืมมีแต่คนบอกว่าชอบครับ
อ่ะ อืมอืมแหมเรามันรุ่นใหญ่แล้วนะ รุ่น 90นะน้องก็ยัง20กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็เหมือนผู้ใหญ่ไปเล่าให้เด็กฟังเนาะ
<chuckles> ครับ ครับผม
เออเอออ่ะอ่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณน้องอาร์ตมากๆแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
วันหลังวันหน้ามาคุยกันใหม่เนาะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่เน
อา ขอบคุณครับสวัสดีครับ
่ ครับสวัสดีครับ